สวัสดีครับ ทักทายยามเช้าครับ มื้อนี้พาชมบรรยากาศ หนาวๆตอนเช้าครับ จากต่างแดนครับผม จากเด็กเลี้ยงวัวครับ บรรยากาศ ในฟาร์มของเราครับผม ต้นไม้ใบเริ่มร่วงเปลี่ยนสีแล้วครับ อันนี้คือเด็กๆในคอกของเราบ่ทันหย่านมครับ รอคอกว่างครับ นี่คือแม่พันธุ์ บรรยากาศรอบๆฟาร์มครับ อันนี้คือวัวขุนของเราครับ นี่วัวขุน วัวเล็ก นี่ครับ เขาก็สิมาให้หัวอาหารตอนเช้าครับ เออ ท่ามากินจั่งซี้ล่ะครับ นี่คืออาหารที่เราปั่นเองครับ เราก็พัดมาอีกคอกหนึ่งครับ อันนี้งัวน้อยเริ่มขุนครับ เราก็สิมาให้หัวอาหารเพิ่นครับ อันนี้งัวประมาณสิบเจ็ดสิบแปดเดือนครับ โอเค ให้อาหารลักษณะนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าเพิ่นก็สิหนาวหนาวแหน่ กำลังอ้วนครับ กินหัวอาหารครับ เช้าเช้าบ่ค่อยกินปานใดครับ สายสายจักหน่อยสิเริ่มกิน ตอนนี้กำลังหนาวอยู่ ขอบคุณครับที่ชมคลิปให้